ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะยาว ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา สกรอำเภอเกาะยาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา ภายใต้การบริหารงานโดย นายธนวัฒน์บัวบาน ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกาะยาว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะยาว ครูที่ปรึกษาองค์กรนักศึกษา นางสาวปิยนุช เอ็มยุเด่น ตำแหน่งครูกศนตำบล ประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา นายฮัสมิน ยุคุณธราภิรักษ์ นักศึกษาระดับชั้นมัธยมตอนปลาย องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา สกร สถานศึกษามีแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา ส่งเสริมองค์กรนักศึกษามีบทบาทในการจัดกิจกรรมมีส่วนร่วมในสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีทักษะการทำงานเป็นทีม และทำงานร่วมกับสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา สกร โดยตัวแทนนักศึกษาแต่ละตำบลเข้ามามีบทบาทในการร่วมจัดกิจกรรม และฝึกทักษะกระบวนการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพให้กับสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดประชุม วางแผนในการบริหารการดำเนินการองค์กรนักศึกษา โดยมีการเตรียมความพร้อมในการวางแผนงานตามระเบียบวาระการประชุม เพื่อพัฒนาองค์กรนักศึกษาให้มีการทำงานร่วมกับสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ สถานศึกษามีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน ตามที่ได้จัดโครงการตามแผนอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมองค์กรนักศึกษา สกร ให้มีบทบาทหน้าที่ร่วมกับสถานศึกษาในการดำเนินงานที่มีคุณภาพ ทั้งในรูปแบบของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต องค์ประกอบที่ สอง กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษา สกร ให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการ การทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้านงานวิชาการในการจัดโครงสร้างต่างๆ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาเป็นคณะดำเนินงานโครงการมากมายที่เกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย และกิจกรรมอื่น ๆ โดยเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน อาทิเช่น มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการ และประสานงานนักศึกษาเข้าร่วมโครงการค่ายติวเข้มเติมเต็มความรู้ เตรียมพร้อมสอบ เอ็นเน็ต ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมอบรมให้ความรู้การจัดทำโครงงานสำหรับนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะยาว คณะกรรมการองค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาและแนะแนว ด้านอาชีพ และส่วนร่วมจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษา สกร กับสถานศึกษา เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษาแต่ละตำบล มีส่วนร่วมในการส่งเสริมด้านการเรียน ร่วมจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แล้วยังมีส่วนในการประสานงานกับคุณครู เพื่อส่งเสริมด้านการเรียนแก่เพื่อนนักศึกษาด้วยกัน เช่น การประชาสัมพันธ์ การรับสมัครนักศึกษาใหม่ร่วมกับครู กศน ในทุกภาคเรียน ร่วมเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้านอาชีพ คณะกรรมการองค์กรนักศึกษา เป็นผู้ช่วยของครู กศน ตำบล มีการได้รับมอบหมายและมีคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะดำเนินงานตามความเหมาะสม ในการร่วมจัดกิจกรรมทักษะวิชาชีพ และชักจูงเพื่อนนักศึกษาในพื้นที่ให้เข้าร่วมกิจกรรมด้านอาชีพ อาทิเช่น หลักสูตรอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำขนมไทยจากข้าวเหนียว วิชาการทำผ้าบาติกพิมพ์ลายย้อมสีธรรมชาติ วิชาการทำโดนัทจิ๋ว วิชาการทำขนมลูกชุบ และหลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ วิชาช่างเชื่อมเหล็กเบื้องต้น องค์ประกอบที่ สาม กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา สกร ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานและจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา สถานศึกษาและองค์กรนักศึกษา ร่วมส่งเสริมและขับเคลื่อนกิจกรรม และโครงการที่สนับสนุนส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ในหัวข้อ เอ็ม โอ อี Safety Center มีส่วนร่วมในกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาเทศบาลตำบลเกาะยาวใหญ่ เทิดไท้องค์ราชัน และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมประสานงานนักศึกษาเข้าร่วมโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมกับสถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีไทย เช่น วันรายออีดิลอัฎฮา และวันรายออีดิลฟิตรี ซึ่งจะมีปีละสองครั้ง เข้าร่วมกิจกรรมการละหมาดร่วมกันทุกๆวันศุกร์ กิจกรรมวันลอยกระทง มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สืบสานประเพณีลอยกระทง กิจกรรมเปิดโลกการท่องเที่ยวอำเภอเกาะยาว การประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมท้องถิ่น การแต่งกายและอาหารการกินพื้นบ้าน และร่วมจัดกิจกรรมเนื่องในวันปีใหม่ของทุกๆปี องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา การรณรงค์การขับขี่ปลอดภัย การสวมหมวกนิรภัย กิจกรรม การเมาไม่ขับ แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะยาว การมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกีฬา นันทนาการ และส่งเสริมสุขภาพ มุ่งเน้นเพื่อเสริมให้นักศึกษามีทักษะในการเล่นกีฬา ออกกำลังกาย เพื่อการส่งเสริมสุขภาพ คณะกรรมการองค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และความเป็นพลเมืองดี อาทิเช่น กิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรในพื้นที่อำเภอเกาะยาว เข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่สังเกตการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอเกาะยาว และกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ หลักสูตรพลเมือง คุณภาพแก่ประชาชนโดยวิทยากรประชาธิปไตยรุ่นที่ สาม องค์ประกอบที่ สี่ กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา สกรให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน โครงการจิตอาสา คัดแยกวัสดุ ขยะรีไซเคิล และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนามัสยิด คณะกรรมการองค์กรนักศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการ สสปชตตำบล ร่วมกิจกรรมเคาะประตูบ้านรณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะยาว โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล คณะกรรมการองค์กรนักศึกษาเข้าร่วมอบรมโครงการ อบรมรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน องค์กรนักศึกษา สกรอำเภอเกาะยาว ได้ร่วมจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง และจะพัฒนาองค์กรนักศึกษา สกรให้มีความยั่งยืน และดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องสืบไป